คากินะครับอันนี้นะ ขาหมูนะครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สองร้อยครับ
สองร้อยนะครับโอ้ใหญ่มากเลยนะฮะนี่
ที่เหลือขายสามสามกว่านะครับ
นี่ฮะ ครับผมนี่ครับลูกค้ารุมเลยนะฮะขาหมูครับขายดีจริงฮะ
ครับกลับเลยครับถ้ากันใหม่ๆจ้า
สองร้อยออกแล้ว เครื่องก็มีนะครับ
ทางนี้เลยลูกทางโน้นเลยครับ ร้อยร้อยเลยครับขาหมูจ้า ร้อยร้อยเลยครับขาหมูเลย
หางขายดีจริงๆครับผม
ตอนนี้จ้าครับกลับเลยครับ อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านขาหมูลุงยอดนะฮะ พิกัดก็ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ ตลาดที่มีสามวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ อันนี้เป็นขาหมูนะที่ร้านนี้หลายอย่างนะที่ร้านนี้ แคบหมูก็มีนะที่ร้าน ลวกคะน้านะ คากินะครับอันนี้นะ ขาหมูนะครับ ขายใหญ่ๆเลย เอาเท่าไหร่นะครับ ราคาที่ร้านนี้หกสิบบาทนะฮะ อันนี้ขาละหกสิบห้านะคะ ขาคากินี่ขาละหกสิบแล้ว หกสิบห้าครับ เอาหกสิบห้า ใครชอบคากินะ ไส้ทอดก็มีนะ ร้านนี้ ผมจะไม่ดูอย่างอื่นนะ
ขาหมูครับด้านนี้จ้า น้ำจิ้มอันนี้แบบพริกเผายังดีครับ
อันนี้เป็นแคบหมูนะ
ชิมฟรีชิมฟรีโอ้
แคบหมูนี่ชิมชิมฟรี
ชิมฟรีจ้า
อันนี้ชุดละห้าสิบนะฮะ
ห้าสิบบาทครับ
อันนี้อันนี้ละ ห้าสิบเหมือนกันอันนี้เป็นไส้ไส้ทอดนะฮะ ครับ
อ่าน้ำมันมีจ้าน้ำมันถุงละสามสิบสามถุงสุดท้ายแล้ว
ชิมได้เลย อันนี้นะครับอันนี้
อ่ามีห้าสิบมีร้อยสองร้อยครับ
โอ้นี่นะ
แคบหมูยาจีนครับผมอร่อยครับ
แคบหมูยาจีน
แคบหมูยาจีนครับ
ไร้ไร้มัน
แบบไหนนี่ หนู อันนี้สี่สิบบาทห้าสิบลูกสองร้อยขาหมูเยอรมัน
น้ำมันหมูสามสิบบาทนะ
ขาหมูขาหมูเยอรมันหางหมูสี่สิบบาทครับ
ครับ หางหมูสี่สิบบาท
เอ่อขาหมูเยอรมันสองร้อยกับสองยี่หนู
ครับ
พี่หนูขอถุงใบใหญ่ใบหนึ่งได้ไหม
เอ่อใบใหญ่ๆเหรอลูกใบแบบใบถุงหิ้วถุงอะไรลูก
หิ้วค่ะ
มันใหญ่แค่นี้หนูไม่มีอย่างนี้เลย เอาไหม
หางหมู
โอเคค่ะ
หางหมูสี่สิบบาทนะ
มันใหญ่แค่นี้หนูเนี่ย
อันนี้มันขาหรือมันหางคะ
อ่าอันนี้ขาลูกอันนี้ไม่ได้ชิมไปโรยไม่ขาย
เอาเหรอ
อ่าอันนี้ไม่ชิม
อันนี้
ไอ้ขานี่
สี่สิบ
อันนี้ขาสองร้อยครับพี่
อ๋อ
แล้วก็สองยี่ครับขาหมูเยอรมัน หางสี่สิบกับห้าสิบครับ
สอง สองร้อยกับสองร้อยกับสองร้อยยี่
จ้าสองร้อยยี่
สองสองราคานะฮะ
ร้อยเก้าวันนี้มันหมดแล้วครับ
ครับผม
ร้อยเก้าหมดครับ
อ๋อร้อยเก้าหมดมีสามสามราคาเหรอ
สามราคาครับร้อยเก้าสองร้อยสองร้อยยี่
ครับ
แบบไหนลูก อาหาห้าสิบอันหนึ่งนะ
หางห้าสิบหนึ่ง เฮียมาเอ่อเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เออตั้งแต่สามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับสามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอาสามวันนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะ
อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่า
อ่ะแล้วเราวันอื่นขายไหนครับ
ปกติก็มีหลายสาขานะครับอยู่เจ้าพระยาก็มีปอกุ้งเผามีครับ
ครับ โอ้ปอกของเผา ปิดเก้าเหรอครับ
อ่าปิ่นเกล้าครับปอกุ้งเผาวัดแก้วแล้วก็
ของ
ตลาดกรุงนนท์ครับ
ตลาดกรุงนนท์กรุงนนท์ด้วย
อ่าตลาดกรุงนนท์อ่าเปิดท้ายมีวันพฤหัส
ครับ
เสาร์อาทิตย์
อันนี้หางเท่าไหร่คะ
โอ้ครับ
อันนี้ห้าสิบลูก จ้าจ้าทางเดียวพอแล้วนะ
อันนี้ห้าสิบกับสี่สิบ
ร้อยเลยครับขาหมูเลย
ทางด้านนู้นก็ขาหมูนะทางด้านนู้น
กรอบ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 เลยจ้า แต่เราเราชนะด้วยหนูเอานี่ห้าสิบบาทลูก
รับทุกรายการเลยนะร้านนี้นะ
ห้าสิบบาทสแกนอันนี้นะลูกได้นี่เลยครับขาหมูครับ
นี่ฮะ
ขาหมูจ้า
น่ากินมากเลยครับ อันนี้นี่ถ้าเราอ่าทานทานได้หมดนี่เราเราไปอุ่นไงกินนะ
ไม่ไม่ต้องแช่เย็นครับ
ไม่ต้องแช่เย็น
อยู่ได้สองวันครับที่นี่ไม่ได้ชุบแป้งถือว่าทอดกันสดๆไม่มีชุบแป้งครับไม่ได้ชุบแป้ง
ครับ อ๋อถ้าทานได้หมดไม่ต้องแช่เย็น
ไม่ต้องแช่เย็นเก็บไว้เลยครับอยู่ได้สองวัน
เก็บไปเลยอยู่ได้สองวันเลยนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาครับผม
เสียครับ อ่าเพราะที่อื่นก็อาจจะชุบแป้งแต่แต่ที่นี่ไม่ได้ชุบแป้ง
ครับครับ
ครับครับหมูครับกรอบจ้า
ใครอยากกินนะมาได้นะฮะ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ร้อยร้อยนะครับหนูเอาร้อยร้อยไปละ หนูร้อย กรอบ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 เลยจ้า
เราไม่ค่อยอยากจะชิมเลยนะแต่ว่า
อ่า
มาถึงร้านเราต้องชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ
ห้าสิบสี่สิบ เอา เอากี่หาง เอาเอาสี่สิบสี่สิบ
สุดยอดครับกรอบมาก ขาหมู สักครู่นะคะ ใช่สี่สิบ
เอาว่าไงครับน้ำจิ้มด้วยลูกเลย ขาหมูครับร้อยไร่บึ้มบึ้มเลยจ้า ขาหมูลุงยอดทานอร่อยครับ อ่าสวัสดีค่ะ
ไส้ทอดนะครับ
เลยจ้ากรอบเก็บเลย
อร่อยแล้วนะ อืมฟังเสียงครับ กรอบมากครับไส้ทอด ขาหมูนะ
ร้อยลอยเลยค่ะ
ฮะ
หนูเอาเอา
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้สองร้อยบาทคร
สองร้อยับาท
บ
ขายสองร้อยนะอันนี้
กรอบๆเลยค่ะ กรอบกรอบกันเลย เอาเอาส้มมาน้ำส้มมาลงน้ำส้ม มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกันอ่าซีหวานให้ครับ
โอ้น้ำจิ้มสองอย่างนะครับ
ครับผม กรอบกรอบกันเลยครับผมที่นี่ไม่ได้ใส่กล่องครับใส่ถุงประหยัดครับ
อ่าใส่ถุงด้วยนะ
อ่าอะไรฮะเราชนะสองร้อยด้วยหนูสองร้อยด้วยเราชนะสองร้อย
ทางนี้ได้ค่ะ
ทางนี้เลยครับมาทางนี้เลยครับ กรอบกรอบเบิ่มเบิ่มเลย หลายลายหลายลายเลยครับ
อืมเอาไหนดีครับเนี่ย
ว่าไงครับขาหมูจ้า
เอานี่เลยครับ ผม นี่ครับ
อันนี้
อันนี้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สองร้อยครับ
สองร้อยนะครับโอ้ใหญ่มากเลยนะฮะนี่
ที่เหลือขายสามสามกว่านะครับ
นี่ฮะ ครับผมนี่ผม
ที่ขายถูกครับ
ครับ
อันหนึ่งนะทานป่ะ
หั่นหั่นเลยครับผม
ทานอะไรนะ ขาหมูครับครับครับกรอบกรอบเลยจ้า ขาหมูเยอรมันลูก ขายถูกๆจ้าสองร้อยกับสองยี่หนูร้อยเก้าหมดแล้ว อันนี้สองร้อยลูกอันนี้สองยี่
เดี๋ยวเฮียตัดไปผมชิมสักอันนะครับกินครับ
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะ นี่ฮะ เพิ่งทอดเสร็จแล้วร้อนๆเลยนะเนี่ย
อย่างละร้อยครับ
เออ ยังร้อนๆเลยครับ
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
ยังยังครับยังไม่ชิมครับนี่ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องจิ้มมาจิ้มนะฮะจิ้มนี้ไป
น้ำจิ้มมีครับจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ครับ อืม
ร้อยเลยนะครับขาหมูจ้ะอร่อยไหมครับ
สุดยอดครับสุดยอด อร่อยมากครับ
เอาอะไรมาน้ำต้มน้ำน้ำซีฟู้ดมา ร้อยเลยเลยครับขาหมูเลย
หนังจะกรอบนะครับ
หนังกรอบไหม
เนื้อเนื้อนุ่มนะฮะ หนังกรอบเนื้อนุ่ม
กรอบนอกนุ่มในเลยจ้ะ สองร้อยครับ
นี่ นี่
อ่าแบงค์พันคืนนะครับ
สองร้อย สองร้อยครับผม อ่ายังไม่คิดเต็มสองร้อยนะฮะ โอเค
อ่าอันนี้สองร้อยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม นี่
ขอบคุณนะครับ
สองร้อยออกอีกแล้วนะครับ
ขอบกลับเลยค่ะถ้ากันใหม่ๆจ้า
สองร้อยออกอีกแล้ว
อันนี้จ่ายคนละครึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับหนูคนละครึ่งด้วยสองร้อยลูก
คนละครึ่งก็มีนะครับ
ทางนี้เลยลูกทางโน้นเลยครับ ร้อยร้อยเลยครับขาหมูจ้า
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โหประมาณสามสิบปีได้เลย
สามสิบปีแล้วนะ
อายุหกสิบห้าแล้ว
ครับครับครับ
ร้อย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 แล้วจ้า
นี่
หนูใส่ถุงในลูก
เยอะนะครับเนี่ยสองร้อยเนี่ยขาใหญ่นะครับไม่ใช่ขาเล็กนะครับ
โอเคไปนะคะ
หางหมูครับ นี่
หางหมูมีสี่สิบห้าสิบบาทลูก
กรอบเลยนะ
ห้าสิบกี่หางลูก
หางเดียว
พอเหรอแล้วเกิดมาหลอดทำไมอ่ะ เออสองหางไปเลย
หางเดียว
กรอบกรอบ
หางเดียว
กรอบกรอบร้อนๆเลยลูก ทอดใหม่ๆของลุง ไม่ร้อนไม่เอาตังค์
อ่าไม่ไม่ร้อนไม่เอาตังค์ด้วย โอเค
ไม่ร้อนไม่เอาตังค์ร้านลุงหนูห้าสิบบาทสแกนป่ะลูก
ครับ
เอามานี่แล้วนี่นะลูก
สแกนได้เลย เอาชนะ เอาชนะ
อันไหนครับคุณพี่
หางนะครับ
อ่ามีห้าสิบกับสี่สิบพี่อันนี้ก็สี่สิบบาทเหมือนกันอันนี้ห้าสิบร้อนๆเลยครับ
หางขายดีจริงๆครับผม
เอาหางเลยครับ ตอนนี้จ้าครับกลับเลยค่ะ
สแกนนะสแกน
อ่า
หนังมันจะกรอบนะข้างนอกนะ ข้างในจะนุ่มนะ
ร้อยเลยเลยค่ะ หนูเอาด้วยห้าสิบบาทลูกสแกนด้วย
ทางนี้ได้นะคะ
คุณพี่ครับเชิญด้านนี้นะครับสแกนด้านนี้เลยครับ
แกนด้านนู้นเลยครับ
ร้อยเลยเลยครับกลับเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูขาหมูทางด้านนู้นนะครับ
ครับกลับเลยครับขาหมูเยอรมันครับขาหมูพะโล้
นะให้ดูใกล้ๆเลยนะ สุดยอด น่ากินมากครับ อันนี้ก็เป็นคากินะฮะคากิ คากิหกสิบห้านะครับคากิ ขาหมูชุดละหกสิบนะครับ
ห้าสิบบาทไม่ต้องทอนไม่ได้
ทุกอย่างให้ถุงเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับหกสิบบาท
อ่ามีถุงละร้อยถุงละห้าสิบมีลูกห้าสิบบาทก็มีนี่กำลังทำอยู่นะ
มีพริกมีกระเทียมให้ด้วยนะฮะ
รวมสองถุงสองถุงครับ แยกถุงที่ สแกนได้ไหมครับ
สแกนได้ครับ ร้านเดียวกันเลยครับ ร้านนี้
ทุกอย่างครับ
ร้อยยี่สิบ เป็นเนื้อหนังไส้นะคะ
ใช่ครับ ถ้าเอาคากิด้วยครับ แยกถุงไปใหม่ก็ได้นะครับ
ร้อยเลยครับร้อยเลยจ้าขาหมูนะ ร้อยเลยครับขาหมูนะ ร้อยเลยครับขาหมูนะ ร้อยเลยกันเลยขาหมูจ้า
เชิญชวนคนมาซื้อหน่อย
อ๋อ มาได้ครับผมที่ตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ต
ครับ
ตั้งแต่สามโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ขาหมูลุงยอดหน้าเซเว่นครับหน้าเซเว่น
ครับครับ
อยู่หน้าเซเว่นจำง่ายๆครับหน้าเซเว่นตรงข้าม ตรงข้ามหน้าเซเว่นเลยครับ
เซเว่นอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยครับ
คลองทวีวัฒนา
ครับผมอืมโอเควันนี้ก็ขอบคุณลุงยอดมากเลยครับผมครับสวัสดีครับครับครับ